Carsideteam คลิปนี้เราอยู่ที่บูธ Mazda ในงาน Motor Expo 2022 ปีนี้มีรถรุ่นพิเศษที่เปิดตัวอย่าง Mazda Carbon Edition ที่ตกแต่งชิ้นส่วนสีดำเสร็จสรรพจากโรงงาน และมีให้เลือกมากถึง 4 รุ่น อาทิ Mazda 2 Mazda 3 Mazda CX-3 และ Mazda CX-30 เดี๋ยวเราไปดูว่าแต่ละรุ่นย่อยมีความแตกต่างจากรุ่นปกติมากแค่ไหน เราเริ่มต้นกันที่ Mazda 2 Carbon Edition มีให้เลือก 2 ตัวถังคือซีดาน 4 ประตู และแฮชแบ็ก 5 ประตู ทั้ง 2 รุ่นตกแต่งภายนอกด้วยล้ออลอยขนาด 15 นิ้วสีดำเงา กระจกมองข้างตกแต่งด้วยสีดำพร้อมไฟเลี้ยว ส่วนภายในห้องโดยสารจะได้เบาะนั่งแบบหุ้มหนังสีแดงเข้มเบอร์กันดี้ พร้อมออปชั่นแน่นคันทั้ง Wireless Apple CarPlay แท่นชาร์จแบบไร้สาย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เบาะนั่งฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง พร้อมระบบบันทึกความจำ 2 ตำแหน่ง ด้านขุมพลัง มีเพียงเบนซินขนาด 1.3 ลิตร Skyactiv G 93 แรงม้า แรงบิด 123 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Skyactiv Drive 6 จังหวะ ส่วนค่าตัวเคาะอยู่ที่ 669,000 บาท ราคาเดียวเลือกได้ 2 ตัวถังครับ รุ่นต่อไปที่เราจะไปดูนั่นก็คือ SUV ไซส์เล็กอย่าง Mazda CX-3 Carbon Edition ที่มาพร้อมการตกแต่งสีดำรอบคัน ที่แตกต่างจาก Mazda 2 นั่นก็คือตัวกระจังหน้า ที่เป็นกระจังหน้าสีดำเงา ล้ออลอยขนาด 18 นิ้ว สีดำเงา กระจกมองข้างตกแต่งสีดำพร้อมไฟเลี้ยว ส่วนภายในห้องโดยสารมีออปชันแบบครบครัน ทั้ง Wireless Apple CarPlay แท่นชาร์จแบบไร้สาย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ เบาะนั่งหุ้มหนัง ฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง พร้อม Memory Seat 2 ตำแหน่ง ในด้านขุมพลังจะใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร Skyactiv G 156 แรงม้า แรงบิด 204 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Skyactiv Drive 6 จังหวะ ส่วนค่าตัวเคาะไว้ที่ 904,000 บาท ขยับมาที่รุ่นใหญ่หน่อยกับ Mazda 3 Carbon Edition โดยมีให้เลือก 2 รุ่นนั่นก็คือตัว Fastback และตัวซีดานนั่นเอง เป็นการนำความหรูหราแบบ Kodo Soul of Motion เวอร์ชันล่าสุด มาตกแต่งสีดำรอบคัน ทั้งล้ออลอยขนาด 18 นิ้วสีดำเงา กระจกมองข้างสีดำ ส่วนภายในห้องโดยสารได้เพิ่มความหรูหราด้วยการตกแต่งด้วยหนังสีดำด้ายสีแดง พร้อมเบาะนั่งหุ้มหนังสีแดงเข้มเบอร์กันดี้ ส่วนออปชันอื่นๆ ยังคงมีให้ครบครัน ทั้งลำโพงแบบ Bose 12 ตำแหน่ง แป้น Paddle Shift บนพวงมาลัย หลังคา moonroof เบาะนั่งปรับไฟฟ้า พร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง และชุดระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่าง iActive Sense ที่มีถึง 12 ระบบ ส่วนขุมพลังนั้นจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด 2.0 ลิตร 165 แรงม้า แรงบิด 213 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Skyactiv Drive 6 จังหวะ ส่วนค่าตัวเคาะอยู่ที่ 1,210,000 บาท ราคาเดียวเลือกได้ 2 ตัวถังครับ และมาถึงรุ่นสุดท้ายกับ Mazda CX-30 Carbon Edition ที่มาพร้อมการตกแต่งสีดำรอบคัน ทั้งล้ออลอยขนาด 18 นิ้วสีดำเงา กระจกมองข้างสีดำเงา ส่วนภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยหนังสีดำด้ายสีแดง และยังมีออปชันเด่นๆ อย่างชุดเครื่องเสียงพร้อมลำโพง Bose แป้น Paddle Shift บนพวงมาลัย หลังคา moonroof เบาะนั่งปรับไฟฟ้า พร้อมระบบ Memory Seat และชุดช่วยเหลือผู้ขับขี่ iActive Sense ส่วนขุมพลังจะใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร Skyactiv G 165 แรงม้า แรงบิด 213 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Skyactiv Drive 6 จังหวะ สำหรับราคาเคาะไว้อยู่ที่ 1,211,000 บาทครับ สำหรับสีภายนอกของ Mazda Carbon Edition มีให้เลือกสีเทา 2 แบบนั่นก็คือ แบบแรก Polymetal Grey และแบบ Machine Grey นี่คือ 4 รุ่นพิเศษกับ Mazda Carbon Edition ชอบรุ่นไหนจับจองกันได้เลยครับ นอกจากนี้ยังมีรถยนต์รุ่นอื่นๆ มาจัดแสดงในงาน Motor Expo ด้วย ทั้ง Mazda CX-5 Mazda CX-8 และ Mazda BT-50 พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษอีกมากมาย ใครไม่สะดวกไปงาน แวะโชว์รูม Mazda ใกล้บ้านท่านได้นะครับ เพราะข้อเสนอเดียวกัน ส่วนใครที่อยากชม 4 รุ่นพิเศษแบบครบทุกรุ่น สามารถเข้าไปชมได้ที่งาน Motor Expo 2022 ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 12 ธันวาคม ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีครับ และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ